ครับผมกลับมากับPHUWANART พรหมอินทร์ม.6/7 เลขที่ 3 นะครับผมโดยเราเดินทางมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับก็คือข้อที่ 28 ของ A Level คณิตศาสตร์ 2 ปี 2566 นะครับ สวย ขออภัยครับ โดยโจทย์นะครับให้มาว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งกำหนดให้นักเรียนทุกคนต้องสมัครเป็นสมาชิกของชมรมในโรงเรียนอย่างน้อย 1 ชมรม โดยพบว่า 1 มีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมคหกรรมและชมรมหัตถกรรมจำนวน 48 คน 2 จำนวนนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมคหกรรมเท่ากับจำนวนนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมหัตถกรรม 3 มีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมคหกรรมหรือชมรมหัตถกรรมอย่างน้อย 1 ชมรมจำนวน 168 คน จากข้อมูลข้างต้นมีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมคหกรรมแต่ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของชมรมหัตถกรรมทั้งหมดกี่คน โจทย์ข้อนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของเซตเพราะฉะนั้นเราจะวาดแผนภาพขึ้นมากันก่อนเลยนะครับ เราจะให้ห่วง 2 ห่วงเลยนะครับเพราะว่าห่วงหนึ่งแทนคหกรรมและห่วงหนึ่งแทนหัตถกรรม จากโจทย์นะครับเขียนว่ามีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของทั้งชมรมคหกรรมและชมรมหัตถกรรมจำนวน 48 คนคหกรรมนะครับผมจะแทนด้วยเซต A และหัตถกรรมแทนด้วยเซต B และนี่นะครับเราก็จะใช้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร complement หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ยหมายความว่า A และ B เท่ากับ 48 นะครับผมแล้วเราก็จะเอา 48 นะครับมาใส่ตรงกลาง 2 นะครับจำนวนนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมคหกรรมเท่ากับจำนวนนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมหัตถกรรมอันนี้เรายังไม่รู้ค่านะครับเพราะฉะนั้นผมจะแทนด้วย x ไปก่อนแล้วก็จะเอา x มาใส่นะครับผม 3 มีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรม <coughs> คหกรรมหรือชมรมหัตถกรรมอย่างน้อย 1 ชมรมจำนวน 168 คนครับผมนะฮะก็แปลว่า NA union B เนี่ยเท่ากับ 168 มันแล้วก็จะมากดสูตรกันเลยนะครับ N ที่ A union B เท่ากับ 168 x บวก 48 บวก x เท่ากับ 168 2x x บวก x เป็น 2x นะครับจะได้เท่ากับ 120 อันนี้คือการย้ายข้างแล้วนะครับอันนี้คงไม่ต้องอธิบายเยอะเพราะว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม x จะได้เท่ากับ 60 และคำถามนะครับถามว่ามีนักเรียนที่สมัครเป็นสมาชิกของชมรมคหกรรมแต่ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกของชมรมหัตถกรรมกี่คนแปลว่า n ที่ A เนี่ยลบ b เท่ากับ x และ x เนี่ยเท่ากับ 60 หมายความว่าคำตอบของคำถามข้อนี้นะครับก็คือ 60 สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอให้โชคดี